สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของอุ้มจิ๊บค่ะ วันนี้เราก็กลับมาเจอทุกคนแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายจากการลงคลิปไปนานมากๆ ประมาณ สาม อาทิตย์ได้แน่ที่เราหายไปนะคะ ก็เพราะว่าเราไปเตรียมตัวสัมภาษณ์งานมาค่ะทุกคนก็เลยไม่ได้มาลงคลิปให้ทุกคนดูกันนะคะ แต่วันนี้เรากลับมาแล้วค่ะ กลับมาพร้อมกับการแชร์ประสบการณ์การสัมภาษณ์งาน การสมัครงาน แล้วก็เราใช้แอปอะไรสมัครบ้าง อีกอันนึงก็คือการทำ Resume นะคะ เราจะมาแชร์ทุกคนได้ฟังกัน ซึ่งวันนี้เรามีข่าวดีมาบอกทุกคนด้วยนะคะ ข่าวดีนั้นจะเป็นอะไรก็รอไปฟังท้ายคลิปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่การแชร์ประสบการณ์แรกของเรากันก่อนเลยนะคะ ก็คือการทำ Resume นั่นเองค่ะ เราใช้โปรแกรมหรือว่าแอป Canva นะคะ ในการทำ Resume ที่เราเลือกใช้โปรแกรมเนี้ยก็เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเขามี template ให้เราเลือกเยอะมากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสีที่เขา match มาให้เราอะค่ะ มันสวยมากๆแล้วมันก็เข้ากันแล้ว เราไม่ต้องคิดเองเลย แต่ว่าในการเลือกทำ Resume ของเราอะ เราจะเลือกส่วนที่เราชอบแต่ละ template อะค่ะ มารวมกัน แล้วก็ให้เป็น Resume ของเรานะคะ จะได้ไม่ซ้ำกับคนอื่นด้วยเนาะ ทุกคนก็อย่าลืมลองเปลี่ยนตรงนี้ดูนะคะ ส่วนข้อมูลที่เราใส่ไปใน Resume ก็จะมีชื่อคณะที่เราจบ ที่อยู่เบอร์โทร อีเมลนะคะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นพวก skill ด้านภาษา skill ที่เกี่ยวกับ hard skill soft skill ที่เราคิดว่าตัวเองมีเราก็ใส่ลงไปนะคะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยก็คือพวกเกี่ยวกับ about me อะค่ะ ก็แนะนำตัวเองอยากให้เขารู้จักเราแบบไหนก็เขียนไปนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพวกเกรดมหาลัยที่จบ ประสบการณ์ฝึกงาน ประสบการณ์ทำงาน อันนี้ถ้าใครมีประสบการณ์ทำงานระหว่างเรียนก็ลองใส่ไปดูนะคะ ประสบการณ์การทำงานระหว่างเรียนในที่นี้นะคะ ก็คือต้องเกี่ยวกับอาชีพที่เราจะสมัครไปด้วยเนาะ อันนี้ก็ลองใส่ไปได้นะคะ ส่วนสุดท้ายที่เราใส่ไปก็คือจะเป็นกิจกรรมที่เราทำมานะคะ ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เลย แต่ว่าช่วงที่เราเรียนนะคะ ก็มีโควิดเนาะ เราก็ไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมใช่ไหมคะ เราก็เลยพยายามหากิจกรรมที่อบรมออนไลน์ แล้วก็ได้ใบ certificate นะคะ เพื่อที่จะเอามาใส่ใน Resume ของเรา ซึ่งเราจะทำเป็น คิว อาร์ code นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นกัน เพราะว่าเราอะอยากให้มันมีกิมมิค มีความน่าสนใจเล็กๆ ในตัว Resume เรานะคะ เราก็เลยเลือกทำแบบนี้ อีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งก็คือ เพราะว่าเกียรติบัตรอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะเยอะ จะให้เราใส่ไปใน Resume หน้าเดียวก็ไม่ใช่เนาะ เราก็เลยเลือกทำเป็น คิว อาร์ code เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจแล้วก็ใส่ได้ข้อมูลเยอะๆนะคะ ต่อมาเราใช้แอปอะไรสมัครงานบ้าง ตัวแอปที่เราใช้สมัครงานนะคะ ก็จะมี JobThai JobDB JobTopGun แล้วก็ Indeed นะคะ อีกอันนึงที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นการสมัครงานตามเว็บไซต์นะคะ อันนี้ถ้าทุกคนสนใจบริษัทไหนแบบโดยตรงนะคะ ก็สามารถเข้าไปสอบถามบริษัทนั้น โทรไปสอบถามนะคะ แล้วก็บางทีเขาก็จะมีขึ้นประกาศในหน้าเว็บบริษัท อันนี้เราก็สามารถสมัครได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นประสบการณ์การสัมภาษณ์งานของเรานะคะ เราอะสัมภาษณ์งานทั้งหมดอยู่ ห้า ที่นะคะ อืม เรียกว่าเราสมัครงานไปทั้งหมด ห้า สายงานดีกว่า อันแรกก็จะเป็น Sales Marketing นะคะ สอง ก็จะเป็น Sales Engineer สาม ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก อาร์ แอนด์ ดี ทำ Research ทำวิจัยในห้องทดลองนะคะ สี่ ก็จะเป็นวิศวะเคมีที่เราเรียนจบมานั่นเอง ส่วน ห้า ก็จะเป็นเกี่ยวกับสถาบันการเงินนะคะ ซึ่งเราก็ไปสัมภาษณ์งานทั้งหมด ห้า บริษัทที่เราส่งไปนะคะ เราก็ได้รับโอกาสดีๆ จากคณะกรรมการแล้วก็ เอช อาร์ เอง แล้วก็พี่ๆบริษัทนั้นนะคะ ก็ให้เราได้มีโอกาสเข้าไปสัมภาษณ์งานเนาะ ซึ่งทั้ง ห้า บริษัทเนี้ยค่ะ จะมีสิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือ อย่างแรกเลยนะ ก็คือให้แนะนำตัวเองก่อนว่า ชื่ออะไรเรียนจบมาจากไหน แล้วก็อยากจะพูดแนะนำตัวเองยังไงนะคะ ให้คณะกรรมการฟัง ตรงเนี้ยค่ะ เราก็จะพูดประมาณว่า เราอะชื่อนี้นะ จบมาจากมหาวิทยาลัยนี้ เลือกเรียนคณะนี้เพราะว่าอะไร แล้วเราอยากจะทำงานสายเนี้ยตามที่เราสมัครงานไปเนี่ย เพราะอะไรนะคะ แล้วก็ให้เหตุผลไป อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เราก็จะบอกนะคะว่าตัวเราเป็นคนยังไง อย่างเช่นยกตัวอย่างที่เราสัมภาษณ์งานไปเนาะ เราก็จะบอกประมาณว่าตัวเรานะคะเป็นคนที่ชอบพูด ชอบคุย ชอบพบปะคนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ถ้าชอบอะไรก็จะตั้งใจเรียนรู้ทำสิ่งนั้นออกมาให้ดีที่สุด แล้วเราก็เป็นคนที่จะตั้งเป้าหมายของตัวเองไว้ก่อนที่จะเริ่มทำสิ่งนั้น ก็เมื่อเรามีเป้าหมายแล้วนะคะ เราก็จะสามารถทำสิ่งนั้นให้สำเร็จได้ เพราะว่าเราจะได้เดินทางถูกว่าเราควรจะเดินทางไปทางไหน เพื่อที่จะทำให้เป้าหมายของเราสำเร็จได้ เพื่อที่เราจะบรรลุเป้าหมายนั้นได้ แล้วก็พูดประมาณนี้นะคะ ก็ได้รับคำชมจากพี่ๆมาเนาะว่าเราอะดูเป็นคนที่คุยแล้วเป็นบุคลิกที่น่าเชื่อถือนะคะ น่าจะคุยกับคนหรือว่าพบปะผู้คนอย่างเงี้ยได้ดีนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่แบบให้คำชื่นชมเรามานะคะ ขอบคุณมากๆเลย ส่วนแต่ละบริษัทอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละสายงานดีกว่า อย่าเรียกแต่ละบริษัทเนาะ แต่ละสายงานนะคะ ก็จะมีความโดดเด่นการสัมภาษณ์ที่ไม่เหมือนกัน อย่าง Sales Marketing อะค่ะ ก็จะสัมภาษณ์ต่อประมาณว่าให้เราเข้าไปอบรมไปเรียนรู้เกี่ยวกับบริษัท แล้วก็จะทำแบบทดสอบนะคะ อันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ส่วนเวลาเขียนตอบอะค่ะ พี่เขาก็อนุโลมว่าเป็นภาษาอะไรก็ได้ที่เราถนัด ต่อมาก็จะเป็น Sales Engineer นะคะ อันนี้พิเศษมากๆเลย เพราะว่าเราอะได้ลองนำเสนอขายสินค้าให้กับพี่ เอช อาร์ และให้กับคณะกรรมการดูนะคะว่าเรามีบุคลิกที่พอจะโน้มน้าวคนได้หรือเปล่า ต่อมานะคะก็จะเป็น อาร์ แอนด์ ดี กับวิจัยเนี่ยเราไม่ได้สัมภาษณ์งานนะคะ เพราะว่าเราตัดสินใจเซ็นสัญญากับอีกที่หนึ่งไปแล้วก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์งานตรงนี้นะคะ ส่วนวิศวะเคมีเนี่ยพี่เขาก็จะถามเกี่ยวกับประมาณว่า อันนี้เราสัมภาษณ์แค่ทางโทรศัพท์นะคะ วิศวะเคมี ไม่ได้เข้าไปสัมภาษณ์ที่บริษัทเนาะ พอพี่เขาจะเรียกสัมภาษณ์รอบต่อไปเงี้ยค่ะ เราก็ตัดสินใจทำกับที่อื่นไปแล้ว ก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์เกี่ยวกับทางบริษัทอะค่ะ ก็จะเหมือนที่เราเล่าให้ทุกคนฟังเลย เป็นสัมภาษณ์เบื้องต้น ส่วนอันสุดท้ายเป็นสถาบันการเงินนะคะ สิ่งที่พิเศษสำหรับสถาบันการเงินเลยก็คือ พี่ๆคณะกรรมการนะคะ เขาก็จะให้เราอ่านข้อกำหนดเงื่อนไขในการทำธุรกรรมธุรกรรมหนึ่ง แล้วก็ถามเหตุผลเรานะคะว่าเราเห็นด้วยเพราะอะไร ไม่เห็นด้วยเพราะอะไร อยากจะแก้ไขตรงไหนไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งทั้ง ห้า สายงานนะคะ เป็นสิ่งที่เราสนใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราชอบ เราก็เลยเลือกที่จะสมัครไปนะคะ แต่ว่าเราอ่ะจะไม่บอกทุกคนนะว่าเราทำงานที่ไหน ให้ทุกคนลองเดาดู ลองพิมพ์มาใต้คอมเมนต์กันดูนะคะ ว่าทุกคนจะทายถูกไหมว่าเราทำงานที่ไหน ซึ่งข่าวดีที่เราจะบอกทุกคนนะคะ ก็คือเราได้งานแล้วนั่นเองค่ะ แต่ว่าจะไม่บอกนะคะว่าเป็นที่ไหน ลองคอมเมนต์มาทายกันดูนะคะว่าเป็นที่ไหน อีกอันนึงนะคะ สิ่งที่เราอยากจะแนะนำทุกคนเลย เป็นสิ่งที่เราผิดพลาดมากๆในการสมัครงานก็คือ เราอะทำ Resume อันเดียวใช่ไหม แล้วเราก็ส่งไปทั้ง ห้า สายงานนั้นเลย ซึ่งมันไม่ดีเลยนะคะทุกคน มันทำให้โอกาสที่เราจะได้งานอะ เราคิดว่ามันน้อยลงนะ เพราะว่าเราทำเป็นแบบกลางๆอะ เราไม่ได้ทำเป็นแบบว่าสำหรับเฉพาะสายงานนี้เลย มันเลยทำให้เราคิดว่าเราอะได้โอกาสในการที่จะไปสัมภาษณ์งาน หรือว่าเขาจะเรียกเราสัมภาษณ์อะค่ะน้อยลง อันนี้ก็แนะนำทุกคนเลยว่าให้ทำที่เป็นเฉพาะทางของบริษัทนั้นนะคะ อย่าทำอันเดียวแล้วก็หว่านแหไปทั่วแบบของเรา อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการทำ Resume อะค่ะ เราจะต้องทำเป็นภาษาอังกฤษ คือเราไม่ได้บอกนะคะว่าทุกบริษัทอะเขาต้องการเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าเราเคยทำภาษาไทยไปแล้ว พอส่งไปนะคะ ก็ไม่ได้รับการติดต่อเลย เราคิดว่าตรงเนี้ยค่ะ น่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งในการเพิ่มโอกาสที่เขาจะเรียกเราสัมภาษณ์งานนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามีคำถามอะไรที่เราไม่ได้พูดหรือว่าทุกคนสงสัยก็คอมเมนต์มาถามกันได้เลยค่ะ หรือว่าจะทักมาถามเราใน ไอ จี ก็ได้ เราก็พร้อมตอบแล้วก็พร้อมช่วยเหลือทุกคนมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมีสิ่งที่มาเล่าให้ทุกคนฟังแค่นี้นะคะ เพราะว่าอยากจะมาแชร์ อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนานแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้หาจังหวะเวลาดีๆสักทีนะคะ วันนี้ก็ได้มาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ติดตาม New Chapter ของเรานะคะ ก็คือการเริ่มทำงานแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาคอยอัปเดตให้ฟังกันนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย